ยายทุมไม่ได้เอา power bank มาจากรถเลย แมคโครมาแล้วพี่น้องแมคโครมาแล้ว เอ้าพ่อย่างมาตรงไหนเจ้า เอามาได้อยู่บ่ บ่ จะไปยืนใกล้หลาย ไปกินข้าวน้ำเพลิน น้ำก็มี น้ำมีอยู่ในติ๊กนั่น แมคโครมาแล้วพี่น้องแมคโครมาแล้ว โอ้ผู้นั้นใจดีมาก
แม่ถอยเด้อผมจะเอารถขึ้นมาจอด
โอ้ครับผม โอ้ถอยถอยถอย
มื้อเช้าหนามันมามื้อเช้า
เพิ่นบอกถอย เพราะว่ารถเพิ่นสิถอยมา นี่ค่ะ อันนี้มื้อเช้าเพิ่นเอามาตีเด้นี่ตีสนม <laughs>
แต่ก็ลงหวยเลยไหล
ไปตันพุ่นเนาะไปตันหมอง ท่อนั่นติ โอ้ ยายล่าข่อยบ่ได้เอาสายสาดมาสายสาดอยู่ใต้เบาะรถ
ว่าหมายถึงว่าเอาลงมานี่แม่บอกคู่คนเนี้ย คู่หนาคนได้บ่ ร่างกันมันไปเลย แม่ขันน้ำตัวนั้นเลยขันน้ำคู่ไหลของเนี่ย นั่นมา
หน่วยงานหลายหน่วยงานเนาะซอยกัน บ่หนาวบ่ดนมื้อละ จ้า <laughs> วางว่าอยู่พุ่นแล้วบ่หนาวบ่หลายมื้อแล้วซั่นดอก คือบ่ขึ้นมาจักเทื่อ รถแมคโครกำลังมาค่ะยายลา ยายลามักม่วน นี่ได้ออก YouTube ทุกคนนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ ทั่วโลกเลยนะเนี่ย <laughs> ทั่วโลกเลยเด้ <laughs> คนเบิ่งว่าแม่นได้หน่อยเด้นี่พี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังมาพี่น้อง
มันจะลมเลย